มาเพิ่มศัพท์กับ Kru Lek กันค่ะ คำว่า fer คือ to carry แปลว่าขน ส่ง บรรทุก หรืออุ้ม ตัวอย่างคำศัพท์นะคะ transfer แปลว่าส่งต่อ เช่น The patient was transferred to another hospital. คนไข้ถูกส่งต่อไปอีกโรงพยาบาลหนึ่ง Refer ส่งไปปรึกษาหรือส่งไปขอความช่วยเหลือ เช่น My doctor referred me to a specialist. คุณหมอส่งฉันไปปรึกษาผู้เชี่ยวชาญ Infer แปลว่าอนุมานหรือสรุปความคิดออกมา เช่น Doctor, what can we infer from this X-ray film? คุณหมอคะ เราจะสรุปจากฟิล์ม X-ray นี้ได้ว่ายังไงดีคะ Defer แปลว่าเลื่อนออกหรือดึงเวลาออกให้ช้าลง เช่น Customers often defer payment as long as possible. ลูกค้ามักจะดึงเวลาชำระเงินออกไปให้ได้นานที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ ทั้งหมดนี้เป็นคำกริยานะคะ ส่วนคำคุณศัพท์ก็มีค่ะ Fertile แปลว่า ให้ผลผลิตได้ ให้ลูกได้ สมบูรณ์ เจริญพันธุ์ดี หรือให้ผลลัพธ์ที่ดี เช่น The fertile woman gave birth to six children. คุณแม่ที่สมบูรณ์ให้กำเนิดลูกถึง หก คน Reveal transfer แปลว่าส่งต่อ Refer ส่งไปปรึกษาหรือส่งไปขอความช่วยเหลือ Infer อนุมานหรือสรุปความคิดออกมา Defer เลื่อนออกหรือดึงเวลาออกให้ช้าลง Fertile ให้ผลผลิตได้ ให้ลูกได้ สมบูรณ์ ให้ผลลัพธ์ที่ดี ฟังซ้ำๆจนจำได้นะคะ และถ้ายิ่งจดใส่สมุดไว้ยิ่งดีเลยค่ะ ไม่งั้นความรู้เรานะคะ จะ transfer ออกไปหมดเลยค่ะ